กฎสามข้อของเทพวิเคราะห์ หนึ่ง เล่นเฉพาะครึ่งแรก เล่นแบบสกอร์สูงเท่านั้น เราไม่เลือกเล่นบอลต่อหรือบอลรอง สอง รอราคาให้ราคาไหลมาต่ำกว่าหนึ่งลูก อย่างน้อย สิบถึงสิบห้า นาทีแรก เพื่อลดความเสี่ยงลง สาม หากมีสกอร์แล้ว ให้ปล่อยข้ามทันทีไปลุ้นคู่อื่น ทริคเทพวิเคราะห์ หากมีหนึ่งสกอร์ในครึ่งแรกถือว่าชนะไม่ต้องย้ำครึ่งหลัง หากผลออกมาเสมอ ศูนย์ศูนย์ ในครึ่งแรกให้ข้ามไปได้เลยเพื่อลดความเสี่ยงของเงินทุน